พ่นเขาอะค่ะ มันใช้แค่นิดเดียว มันไม่ใช้เยอะมาก มีความเข้ม มีความอ่อน เห็นไหมสีมันจะแบบไม่สามารถทำด้วยงานฟอนดอนได้ การใช้ airbrush เขาใช้แบบนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาใช้เครื่อง airbrush นะคะ กับงานเค้ก ใครเคยใช้บ้าง แต่งเค้กเสร็จแล้วเราจะต้องใช้เครื่อง airbrush ทุกคนในการ paint ในการแต่ง paint สี เดี๋ยวจะพามาใช้เครื่อง airbrush นะคะ เค้กก้อนนี้ที่ปูใช้ butter ตอนนี้ใช้ butter เพราะว่าตัวแต่งในวันนี้คือน้องหมา ด้านข้าง เราปาด ถ้าเกิดมันเป็นเค้กทรงสูงขนาดนี้นะ มือใหม่อาจจะยังไม่ได้เคยปาดเค้กทรงสูงขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นเค้กทรงสูงขนาดนี้ เราจะปาดจากด้านข้างก่อนนะ ปาดจากด้านข้างก่อน ได้เค้กแล้วนะทุกคน พอเราได้เค้กปุ๊บ ก่อนที่เราจะไปพ่น airbrush เราจะต้องทำเขาให้แข็งก่อน ให้แบบว่าเซ็ตตัว ให้ครีมไม่แบบเลอะเทอะเนาะ เพราะเวลาพ่นสี airbrush น่ะ มันจะมีลม ลมมันแรง พอลมมันแรงแล้วอะครีมมันจะทะลุได้ ถ้าเกิดมันจะเป็นบุ๋มๆเนาะ ถ้าเกิดเราฉีดตอนนี้ เดี๋ยวขอเอาไปเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ ปึ๊บ สักครู่นะทุกคน วันนี้นะคะคือ airbrush ที่เราจะใช้เนาะ ปูใช้ของมาสเตอร์ปูซื้อของมาสเตอร์ปูตัวนี้ปูได้มาจากออสเตรเลีย แต่ว่าตอนนี้ในเมืองไทยมีแล้ว ตอนในเมืองไทยมีแล้ว คือเมื่อกี้บอกว่าเป็นลูกสูบใช่ไหม ลูกสูบไม่แน่ใจว่าเป็นลูกสูบแบบไหนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกสูบที่มีกระบอกแล้วใส่น้ำลงไปในนั้น เหมือนอารมณ์พวกเครื่องพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใช้สีเยอะเกินไป คือสีที่เราใช้เนี่ย มันจะหยดอยู่ในกระบอกเล็กๆ แค่นี้เอง คือกระบอกมันเล็กมากเนี่ยประมาณเนี้ยแค่นี้เองนะใส่สีก็ใส่แค่นิดเดียว เวลาที่เราพ่นเขาอะค่ะ มันใช้แค่นิดเดียว มันไม่ใช้เยอะมาก กระปุกสีเขาอะแค่นี้เอง กี่ ml ไม่รู้เดีย Chef Master US Cake Supply นะ ก็คือของอเมริกาเนาะ ของ Chef Master 8 ออน 8 ออนคูณ 24 ก็ประมาณไม่น่าจะถึง100นะ
ไม่น่าจะอ่านออก
ไม่น่าจะอ่านออกเหมือนกัน โอ้ น่าสงสารเนาะ จะมีมาครบ 12 สีแล้วก็เป็นสีที่แบบไม่ธรรมดา คือมันจะเป็นสีทอง metallic สีแบบเงิน metallic สีดำ metallic 18 กรัมเดียอ่านเป็น18 ออน <laughs> มันแค่18 กรัมนั่นหมายความว่ากระปุกหนึ่งอะมันน้อยมากกล่องหนึ่งอย่างเงี้ย1,000 กว่าบาท เนาะแล้วเราก็มาเลือกสีใช้เวลาที่เราต้องการทำอะไรเช่น อวกาศนี่ใช่ไหมธีมอวกาศเราใช้ airbrush พ่นเพราะมันสีมันแบบไม่รู้จะหยิบสีอะไรมาทำอ่ะมันเป็นสีฟุ้งๆมันเป็นสีแบบม่วงอมดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหยิบสีอย่างเงี้ยมาทำเฉดสีที่แบบมันไล่สีอ่ะโดยที่อะไรฟอนดอนก็ไล่ไม่ได้ มินิมอลปากครีมมินิมอลแบบไล่เป็นแบบว่าหินอ่อนอันนั้นก็ใช้ไม่ได้เพราะเราต้องการความฟุ้งเราก็มาเลือกใช้ airbrush เราก็มาเลือกใช้สี airbrush ซึ่ง เวลาที่พ่นถ้าเกิดเป็นพ่นงานน้ำตาลฟอนดอนเนี่ยพอคุมปุ๊บมันพ่นได้เลย ถ้าปูอยากได้ความทองแบบ ทองแล้วแบบพื้นที่มันเยอะมากมันไม่สามารถใช้พู่กันระบายสีทองหรือว่าใช้กระปุกสีทองที่ปูเอาไว้ paint ตัวน้ำตาลฟอนดอนหรืองานช็อกโกแลตที่เคยเอามาสอนเนาะอันนั้นทำไม่ได้ปูก็จะต้องใช้ตัวเนี้ยในการพ่นถ้าเกิดมันมีพื้นที่ใหญ่นะเราก็ใช้ตัวเนี้ยพ่นเลยโดยหัว airbrush ตัวนี้แหละ นี่ใช้ตัวเนี้ยพ่นใส่สี หยอดสีลงไปในนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวปั๊มลมเล็กๆนะเราก็หยอดสีตัวนี้ลงไปนะ เดี๋ยวเราต้องแช่นานเบอร์ไหน
ค่ะ
แช่นานเบอร์ไหน
ให้มันเซ็ตตัวค่ะ
เซตตัวเฉยๆนะโอเค รอสักครู่รอสักครู่ แล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาล้างทุกคนเขาจะมีที่ล้างสำหรับเขาโดยเฉพาะมีแปรงเล็กๆล้างสำหรับเขาโดยเฉพาะเพราะถ้าเราล้างน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยมีสิทธิ์อย่างสูงมากที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันจะตันพอมันตันอ่ะ มันจะบีบออกไม่ได้ ถ้าหัวนะถ้าจะเสียนะคือเสียที่หัวมันตัน เสียที่หัวมันตันแล้วมันจะบีบออกไม่ได้แต่ มันจะมีอารมณ์ที่ตัวเนี้ยมันเสียก็คือว่า ปั๊มไม่ออก เท่าที่ปูเคยซื้อตัวนี้มานะยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นใช่ไหมคะเดีย
ก็
เคยงอแงไหม
เคยงอแงอยู่
มันงอแงแบบไหน
ก็ล้างหัว
อ๋อถ้ามันงอแงเราก็ล้างหัว <laughs> อยู่บ่อยๆ <laughs> ถ้ามันงอแงเราต้องล้างหัวอยู่บ่อยๆเนาะแล้วเราก็เอามาใช้งานนี่ ปึ๊บ มาคราวนี้แล้วเราจะพ่นใส่ไหนเวลาพ่นอ่ะมันก็ฟุ้งนะอารมณ์เหมือนเราฉีดสเปรย์อะไรแต่อันเนี้ยมันเป็นสีที่กินได้ถูกไหมมันเป็นสีที่กินได้แล้วก็เครื่องน่ะมันย่อขนาดเล็กลงมานิดนึงไม่เหมือนกับแบบว่า ทำงานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำงานรถมอไซค์อะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ฟุ้งขนาดนั้นถ้ารถมอไซค์มันจะเป็นกระป๋องใหญ่ๆเลยถูกปะแต่อันเนี้ยมันสำหรับแบบงานเขียนงานฉีดเนาะอีกนอกจากเครื่อง airbrush สีแล้วเราต้องเตรียมสิ่งนี้ทุกคน อย่างที่บอกสีมันฟุ้งเวลาที่สีมันฟุ้งเนี่ยเราจะต้องหากล่องบล็อกเอาไว้แล้วเราค่อยพ่น ไม่งั้นเนี่ยมันกระเด็นกระดอนไปหมดเนาะมันกระเด็นกระดอนไปหมดแล้วก็สีมันก็จะกระจายเกินไปนะสีเราต้องทำสีแดงบอร์ดเราต้องเตรียมไว้สีแดงแต้มจุดๆนี้คืองานคือครีมแต้มเอาไว้เพื่อให้เขายึดอยู่กับเค้กเนาะตัวนี้เป็นมาเชลถ้ามันจะสวยได้คือเราต้องเก็บรายละเอียดของเขาเช่นงานโลโก้งานอะไรต่างๆพวกนี้ ตรงนี้คือ ลายน้องหมาเนี่ยสามารถใช้ปากกาได้นะ หมายถึงว่าปากกาที่กินได้นะไม่ใช่ปากกาที่กินไม่ได้นะเป็นปากกาที่กินได้ในการทำเนาะ แล้วก็ด้านหลังเขามีอุปกรณ์ที่เขาใช้เนาะเราก็จะต้องมาติดเก็บรายละเอียด รอบทิศทางเลย ตัวแต่งเป็นแบบให้เข้าธีมกับเขาอะ ให้เข้าธีมของเขาแบบนี้เป็นน้องหมาเห็นไหม <laughs> อันนี้เป็นของ Copy Gain ใช่ปะอันนี้คือเป็นยี่ห้อแบรนด์อเมริกาเนาะ เขาจะเขียนไว้ว่าตรงเนี้ย Airbrush Cleaner คือสีเมื่อก่อนสีก็ใช้ของ Copy Gain นี่แหละเราก็สีมันหมดไปซะก่อนเราก็ เหลือตัวนี้เอาไว้ งานพวกนี้คือเราอารมณ์ประมาณว่า เราจะทำให้มันเหมือน โลโก้ในการ์ตูนเรื่องนี้เนาะเราก็ไป adapt ทำกันงานกราฟิกออกมาเราก็ปริ้นออกมาอย่างที่ปูบอกงานปริ้นคือเมื่อกี้ที่ปูบอกเนาะสีของ Copy Gain อะก็คือใช้สีปริ้นพวกนี้แหละมันจะค่อนข้างคมแล้วก็สีมันก็จะสดๆแบบนี้เนาะมันจะไม่เหมือนอารมณ์เราปริ้นแบบปริ้นโลโก้ปริ้นเขาเรียกว่าอะไรอะปริ้นแผ่นเวเฟอร์อะคือถ้าปริ้นแผ่นเวเฟอร์อะมันสีมันดูดแล้วมันซีดเวเฟอร์มันมีความหนาเนาะ มันจะซีดเกินไปที่ปูใช้เนี่ยคือกระดาษจะเป็น icing sheet พอกระดาษเป็น icing sheet icing ปุ๊บคือ sugar sheet นั่นแหละ พอกระดาษเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอะสีมันไม่ถูกดูดเกินไปแล้วมันสีมันจะคมแบบเนี้ยแล้วมันก็จะสวยขึ้นอะไรนะรุนมากเลยเนี่ย อ่ะเลื่อนบอกเลื่อนอันนี้มา เลื่อนเข้ามาหาพี่ ปึ๊บ อันนั้นด้านหน้านะ
อือฮึ
เวลาเอาออกนี่ค่อยๆแล้วก็เลื่อนออกปุ๊บนี่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ <laughs> ใครเห็นบ้างเมื่อกี้เราเกือบจะพามันคว่ำแล้วนะถ้าเกิดมันสูงมากเราต้องยึดนะทุกคน2 จุดนะ เดี๋ยววัดข้างล่างไปแล้วเนาะ ยึดเขาเข้ากับฐานรองเค้ก <laughs> เห็นอุบิเหตุไหมอ่ะเมื่อกี้ใครเห็นอุบิเหตุบ้างโอ้ยเนาะพี่มันพังแล้วหนูจะทำยังไงไม่ต้องกลัวห้ามกลัว แก้ไขได้ขอให้รู้ว่าวิธีแก้คืออะไรอย่างเมื่อกี้มือปูมันจิ้มลงไปตอนปูเสียบ ตอนปูยึดปูก็เอาครีมนะมาแต้มแล้วก็ปาดเรียบใหม่เหมือนเดิมนี่จะมาพ่น ตัว airbrush ตรงนี้ลงไป test เห็นไหมทุกคนเห็นสีไหม หมุนไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เห็นไหมสีมันจะค่อยๆ fade ที่ว่านี่คือมีความเข้มมีความอ่อนเห็นไหมสีมันจะแบบไม่สามารถทำด้วยงานฟอนดอนได้ไม่สามารถทำด้วยงานครีมได้มันจะทำได้ด้วยงานแอร์บัตอันนี้คืองานแอร์บัตที่ตอบโจทย์การทำงานนะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูชัดๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังพ่น นี่โอเคพี่ว่าได้อันนี้สวยสวยงาม
สวยไหมคะ เย่
เนาะเห็นความแตกต่างของสีเป็นแบบการไล่โทนที่มันไม่สามารถปาดเองได้อะมันไม่สามารถปาดครีมสีแบบนี้ได้นะสิ่งที่เราทำคือเราใช้แอร์บัตในการพ่นเนาะตรงข้างบนเราจะโรยด้วยอันนี้ทุกคน
ใช่เป็น เหมือนเขาคุ้ยดิน
คุยดินอยู่เราโรยก่อนแป๊บหนึ่งนะเราขอติดตรงกลางตรงนี้นิดนึง ระวังอย่างแรงอ่ะทุกคน อ่ะอันนี้ต้องใช้สมาธินิดนึง ติดเข้าไปตรงกลาง ปูหายใจอยู่นะคะอย่าเพิ่งหยุดหายใจไปกับปูปูยังหายใจอยู่ โรยนิดนึงเขาคุยดินอยู่ นี่ ต้องมีความรู้สึกไปกับเค้กด้วยนะ อันนี้พี่เมื่อวานพี่ชัดชัยบอกว่ามันเป็นเค้กที่แบบเราแบบสามารถอยากทำอะไรเราจินตนาการ create ออกมาได้หมดเลยใช่อันนี้ใช่ อย่างเค้กก้อนเนี้ยเราอยากได้ลูกหมา อยากได้ลูกหมาที่คุยดินอยู่อ่ะ เราก็ create ออกมา หากล้องนิดนึงนะมาแชล ปึ๊บ เสร็จปุ๊บด้านล่าง คือทำไปก็ต้องลุ้นไปด้วยเพราะว่ากลัวมันเลอะ ถ้ามันเลอะเนี่ยมันแก้ไม่ได้หลังตัวแต่งนี่เราก็ทำแบบนี้ ตัวนี้ไม่ได้มีปั๊มพิมพ์นะ ทำเอง แต่ว่าทำเป็นชั้นหนึ่งหนาสองบางสามหนาทำให้เป็นชั้นแบบนี้ค่ะมันก็ดูมีมิติมากขึ้นตรงเท้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะตรงเท้าตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ บางทีอ่ะเราคิดว่าเราทำกระดูกเราก็ทำแค่ สีขาวๆแผ่นเดียวจบแต่จริงๆมันไม่ใช่มันต้องแบบว่าทำให้มันดูมีมิติด้วยนะคะเนาะถ้ามันมีมิติเมื่อไหร่มันก็จะสวยขึ้นเท่านั้นไหล เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งต่อนี่ทุกคนเป็นไงบ้างตัวนี้ใครได้ไอเดียจากคลิปนี้บ้างใครได้ไอเดียจากคลิปนี้บ้างว่าโอ้ยพี่การใช้แอร์บัตเขาใช้แบบนี้นี่เองนี่เห็นไหมเราก็ได้เค้กแบบสีที่มันแบบว่า ไม่เหมือนใครอ่ะมือเก่ามือใหม่ขอให้รู้ว่าปลายทางมันมีอะไรอยู่ขอให้รู้ว่าเอ้ยเค้กเนี่ยมันแต่งแบบนี้ได้นะให้รู้ว่าอ๋องานเค้กมันเป็นแบบนี้ได้เว้ยมันไม่ได้ว่ามีแค่แบบสิ่งที่ฉันทำอยู่เท่านั้นอย่างปูไปดูว่าแบบในเมืองนอกเขาแบบ เฮ้ยเขาทำเค้กรถใหญ่ขนาดนี้เขาทำยังไงวะเขาทำเค้กแบบโห Transformer ใหญ่มากกูชอบดูเค้กบอส แล้วแบบว่าโหเขาทำได้ขนาดนี้ปูก็ดูเสพมาเรื่อยๆแล้วแบบเอ้ยเราก็มาคิดว่าของเราเนี่ยทำได้ไหมมุดเรียนทำคนก็จะบอกว่าเอ้ยยืนยังไงนั่งยังไงถ้าเกิดชุดแบบนี้ทำยังไงถ้าเกิดชุดกระโปรงบานทำยังไงอย่างเมื่อวานพี่ชัดชัยมาอยากรู้เรื่องการทำชุดกระโปรงที่มีลายดอกไม้อันนี้ครูก็จะสาธิตทำให้ดูแล้วให้เราเลือกว่าเราจะทำแบบไหนนะอันนี้คือการเรียนการสอนที่ชูการีนะถ้าใครสนใจในการเรียนทำเค้กหรือการทำงาน3มิติเนาะเรามีทั้งคอร์สสดแล้วก็คอร์สออนไลน์นะคะถ้าเกิดสนใจก็ทัก LINE @krupu.sugaries นะคะขอตัวไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไอเดียต่างๆมาฝากกันอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ